ราคาข้าวเปลือกปัจจุบันนี้นะครับปี 2567 นะครับเดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายครับเดือนธันวาคม 2567 นะครับการส่งออกข้าวช่วง 11 เดือนที่ผ่านมาครับพี่น้องครับประเทศไทยของเรานะครับส่งออกข้าว ไปถึง 9.27 ล้านตันแล้วครับปีนี้นะครับถือว่าราคาในการส่งออกนะครับส่งออกดีนะครับราคาภายในประเทศก็ดีเช่นกันครับเหลืออีกไม่กี่วันนะครับจะสิ้นปี 2567 แล้วครับประเทศไทยนะครับ ก็จะลุ้นนะครับการส่งออกข้าวนะครับทะลุ 10 ล้านตันครับพี่น้องครับถือว่าราคาข้าวนะครับประเทศไทยนะครับส่งออกข้าวได้ดีนะครับแล้วก็พี่น้องเกษตรกรนะครับขายข้าวนะครับ ในปี 2567 นะครับขายข้าวได้ราคาอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ ได้ดีทุกชนิดข้าวครับปีนี้ครับ แนวโน้มราคาข้าวเปลือกของประเทศไทยเรานะครับปี 2568 นะครับข้าวไทยนะครับจะไปได้ดีหรือไม่นะครับ ก็ต้องติดตามกันต่อครับพี่น้องครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ
สวัสดีครับพบกับช่อง BanBan OnTour นะครับวันนี้นะครับมาติดตามสถานการณ์แนวโน้มราคาข้าวเปลือกของไทยเรานะครับปี 2568 นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับประเทศไทยเรานะครับยังคงเจอปัญหาหลายรอบด้านนะครับสำหรับการส่งออกข้าวไทยในปีหน้าครับพี่น้องครับหลังจากที่ประเทศอินเดียนะครับกลับมาประกาศส่งออกข้าวขาวอีกครั้งนะครับในรอบเกือบ2ปีนะที่ผ่านมานะครับที่งดการส่งออกข้าวนะครับส่งผลให้ราคาข้าวในประเทศไทยนะครับจะไม่สดใสแล้วครับพี่น้องครับข้าวเปลือกเจ้านะครับความชื้นที่ 25% ครับพี่น้องเกษตรกรนะครับ ที่เคยขายได้มากกว่าตันละ 10,000 บาทต่อตันนะครับปัจจุบันครับก็ทยอย ร่วงลงมานะครับเหลือตันละ 7,000 ถึง 8,000 บาทต่อตันครับ ในขณะที่ตลาดต่างประเทศต้องแข่งกับราคาข้าวของประเทศคู่แข่งที่ถูกกว่าข้าวไทย 30-40 เหรียญต่อตัน ไม่นับรวมอัตราแลกเปลี่ยนที่ผันผวนครับพี่น้องครับถือเป็นความท้าทายอีกครั้งนะครับในปีหน้าครับ2568ครับของข้าวไทยเราครับ สถานการณ์ข้าวไทยปี 2568 นะครับเหนื่อยแน่นอนครับเหนื่อยทั้งผู้ส่งออกพี่น้องเกษตรกรของเรานะครับทั้งโรงสีนะครับตลอดจนปัจจัยในการผลิตข้าวนะครับ มีราคา เพิ่มสูงขึ้นทุกปีครับพี่น้องครับ ต้องเผชิญกับปัจจัยรอบด้านทั้งปริมาณผลผลิตข้าวทั่วโลกที่เพิ่มขึ้นจากสภาพดินฟ้าอากาศที่เป็นใจนะครับพี่น้องครับส่งผลให้การกดราคาข้าวในตลาดโลกเกิดความผันผวนการแข่งขันด้านราคารุนแรงขึ้นครับพี่น้องครับ ในปี 2568 ครับที่จะถึงนี้ครับพี่น้องครับ ประเทศไทยของเรานะครับต้องบริหารจัดการสต็อกข้าว ให้ดีครับพี่น้องครับรวมทั้งพี่น้องเกษตรกรครับ ต้องเก็บข้าวที่สต็อกไว้นะครับ ว่าราคาจะสูงขึ้นหรือ ปรับตัวลดลงนะครับต้องรอลุ้นอีกครับพี่น้องครับ การส่งออกข้าวไทยในปี 2568 นะครับต้องเผชิญกับปัญหาราคาเป็นปัจจัยหลักครับพี่น้องครับและค่าเงินบาทที่ผันผวนเพราะหากค่าเงินบาทอ่อนความสามารถในการแข่งขันจะมากขึ้นครับพี่น้องครับเพราะทุก1บาทจะกระทบราคาข้าว 15-16 บาทดอลลาร์สหรัฐต่อตันขึ้นกับว่าบาทจะอ่อนหรือแข็งค่าถ้าเงินบาทแข็งค่าต้องปรับราคาขึ้นอีก 15-16 ดอลลาร์สำหรับราคาข้าวขาวครับพี่น้องครับ ช่วงปี 2567 ครับขณะที่ราคาข้าวในประเทศไทยของเรานะครับยังได้อานิสงส์จากประเทศอินเดียครับพี่น้องครับที่แบนการส่งออกทำให้ตลาดข้าวของอินเดียนะครับแชร์มาที่ประเทศไทยประเทศเวียดนามประเทศปากีสถานและประเทศเมียนมาส่งผลให้ราคาข้าวสารขาวในประเทศที่ผ่านมาสูงแต่ 26,000 บาทแต่ปัจจุบันราคาเฉลี่ยอยู่ที่ 15,000 บาทต่อตันสาเหตุเพราะประเทศอินเดียกลับมาส่งออกข้าวอีกครั้ง ในปี 2568 ครับประเทศอินเดียจะกลับมาส่งออกข้าวเต็มรูปแบบครับ พี่น้องครับประเทศไทยเรานะครับต้อง วางแผนนะครับในการส่งออกข้าวในปีหน้านะครับสิ่งที่ต้องมองไปข้างหน้านะครับประเทศอินเดียจะทวงคืนส่วนแบ่งตลาดที่หายไปกลับมาและเนื่องจากข้าวอินเดียมีราคาเฉลี่ยอยู่ที่440 ดอลลาร์ต่อตันนะครับพี่น้องครับโดยที่ข้าวขาวไทยนะครับอยู่ที่480 ดอลลาร์ต่อตันห่างกัน 40-50 ดอลลาร์ต่อตันลูกค้านะครับที่จะซื้อข้าวไทยอาจจะกลับไปซื้อข้าวอินเดียประเทศอินเดียเป็นเจ้าตลาดข้าวขาว5ล้านตันไทยได้ส่วนแบ่ง2ล้านตันดังนั้นครับปี2568นะครับที่จะถึงนี้นะครับหากประเทศอินเดียทวงคืน2ล้านตันกลับส่งผลให้การส่งออกข้าวของไทยนะครับปีหน้านะครับจะอยู่ที่7ล้านตันเพราะปีหน้าคาดว่า ประเทศอินเดียจะมีผลผลิตสูงถึง142ล้านตันข้าวสารนับว่าสูงสุดเป็นประวัติการณ์เพราะว่าประเทศอินเดียจะรุกการส่งออกข้าวอย่างหนักครับพี่น้องครับ ส่วนการผลิตข้าวโลกจีนยังคงเป็นเบอร์หนึ่งที่มีผลผลิตข้าวมากที่สุด146ล้านตันข้าวสารรองลงมาเป็นประเทศอินเดียครับพี่น้องครับมีผลผลิต142ล้านตันข้าวสารประเทศบังคลาเทศมีผลผลิตเป็นอันดับที่3นะครับผลิตอยู่ที่ 37.30 ล้านตันข้าวสารประเทศอินโดนีเซียมีผลผลิต34ล้านตันข้าวสารประเทศเวียดนามนะครับแม้ว่าผลผลิตจะลดลงเหลือแค่ 10.50 ล้านตันข้าวสาร แต่สูงกว่าไทยที่มีผลผลิต 20.10 ล้านตันข้าวสารครับพี่น้องครับ สถานการณ์ปีหน้าดูแล้วนะครับ มีปัจจัยลบมากครับพี่น้องครับ สิ่งที่จะช่วยได้คือค่าเงินบาท หากอ่อนค่าและมีเสถียรภาพอาจทำให้การส่งออกสู้กับคู่แข่งได้คาดว่าการส่งออกในปี 268 น่าจะมากกว่า 7 ล้านตันครับพี่น้องครับ ประเทศไทยต้องวางแผนที่จะส่งออกข้าวนะครับ ในตลาดภูมิภาคอาเซียนของเราครับ ถ้าเราทำได้นะครับพี่น้องครับ จะทำให้ภาพรวมการส่งออกข้าวไทยมีปริมาณที่สูงขึ้นได้นะครับ พร้อมที่จะรับมือประเทศอินเดียนะครับ ที่จะทวงคืนตลาดข้าวขาวนะครับ พี่น้องครับเราต้องมาลุ้นราคาข้าวเปลือกในปีหน้าครับ ปี 2568 นะครับ ว่าจะแนวโน้มนะครับ ว่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้นหรือจะลดลงนะครับ ต้องติดตามกันต่อครับพี่น้องครับ ต้องฝากถึงทางท่านรัฐบาลนะครับ หรือผู้มีอำนาจนะครับ ต้องหาตลาดส่งออกข้าวไทยให้เพิ่มขึ้นนะครับ เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรครับ ได้ขายข้าวได้ราคาดี ผมขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านทั่วประเทศไทยสู้ๆไปด้วยกันครับพี่น้องครับ รับชมคลิปนี้แล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องBanBan OnTour ด้วยครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ